สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ด ผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ชธง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับแอนฟิลฮัสลินซุโกกี้นะครับไปกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หลังเกม การแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ 2022 ในรอบสุดท้ายในรอบ 16 ทีมนะครับระหว่างทีมชาติญี่ปุ่น และทีมชาติโครเอเชียนะครับก็ผลการแข่งขันนะครับก็ในเกมทีมชาติโครเอเชียเสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นไป1-1 แล้วก็ลากยาวไปจนถึงดวลจุดโทษนะครับจึงทีมชาติโครเอเชียเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับ3-1นะครับในการดวลจุดโทษและเข้ารอบในรอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับตัวแทนชาติเอเชียอย่างเรานะครับที่ ญี่ปุ่นนะครับได้ตกรอบไปแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอีกทีมนึงนะครับให้ลุ้นอยู่นะครับแต่ว่าโอเคยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกลยุทธ์แทคติกของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่าครับ โอเคมาในส่วนของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็จะมาในระบบ 3-4-3 เหมือนเดิมนะครับ คล้ายจากแมตช์ที่แล้วเลย และในส่วนของทีมชาติโครเอเชียก็ยังจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับแต่ในส่วนของการเล่นเกมรับเนี่ยทีมชาติโครเอเชียเนี่ยจะมาในระบบ 4-5-1 แต่ในส่วนของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเกมรับเนี่ยก็จะเล่น 5-4-1 นะครับเกมรับแดนล่างและก็แดนกลางนั่นเอง ก็เราจะมาดูหัวข้อในการโจมตีของทีมชาติโครเอเชียก่อนนะครับบิวอัพนะครับจากแดนที่1นะครับเขาใช้วิธีการบิวอัพจากผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่าการบิวอัพเนี่ยมันทำออกมาได้ยากมากนะครับเพราะว่าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเขามาในระบบ 3-4-3 แบบรับแดนบน pressing นะครับเขาก็ใช้หน้า 3 ตัวแล้วก็ผู้เล่นแดนกลางอีก 4 ตัวนะครับทำการ pressing นะครับก็สมมุติถ้าเขากำหนดทิศทางแล้วเขาจะ press ไปทางไหนเนี่ยสมมุติไปทางขวาเงี้ย วิงแบ็กจากทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้ทำการ pressing อยู่เนี่ยเขาก็ขยับเข้ามาเป็นมิดฟิลด์นะครับในพื้นที่ half space และพื้นที่ลายลึก เพื่อที่จะสร้างปริมาณผู้เล่นในพื้นที่ลายลึกและพื้นที่ตรงนั้นนะครับเพราะถ้าหากเขา pressing สำเร็จเนี่ยตัดบอลได้เขาสามารถ transition ต่อได้ในพื้นที่ลายลึกเลยได้ทันทีนั่นเอง แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็จะมีเซนเตอร์ 3 คนนะครับในการยืนประกบ man marking หน้า 3 ตัวบนของทีมชาติโครเอเชียเลยนะครับแต่ทีมชาติโครเอเชียนะครับเขาก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาของเขานะครับโดยใช้วิธีการบางทีเนี่ยอาจจะหลังจากออกบอลจากผู้รักษาประตูให้กับเซนเตอร์นะครับเขาจะโยนบอลยาวไปเลยนะครับหรือว่าโยนบอลยาวจากผู้รักษาประตูเลยนะครับเนื่องจาก ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขามาในระบบ 3-4-3 pressing แล้วก็ดันลายสูงนะครับในขณะเดียวกันน่ะปริมาณผู้เล่นมันพอมันเทียบเท่ากันหรือว่า เท่ากันนะครับใน3ต่อ3เนี่ยและบวกกับว่ามีพื้นที่หลังลายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมชาติโครเอเชียเขาเลือกที่จะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่บิวอัพนะครับเขาใช้โยนบอลยาวไปหลังลายเลยนะครับเพื่อที่จะไปวัดกันในพื้นที่แดนที่ 2 และแดนที่ 3 เลยนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยต้องยอมรับว่าความฟิตและความแข็งแรงของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากนะครับเขาสามารถทดแทนในส่วนนี้ได้ในเรื่องของการดันลายสูงนั่นเองพอเข้าสู่แดนที่2นะครับของทีมชาติโครเอเชียนะครับก็เป็น การเล่นเกมรุกแบบ 4-3-3 ทั่วไปนะครับเหมือนตามยุโรปทั่วไปหรือว่าตามหลักการทั่วไปเลยครับก็จะยืนทางกว้างมากนะครับแล้วก็จะมีเห็นไหมฮะปีกก็จะถ่างมาข้างนอกมิดฟิลด์อยู่ในพื้นที่ half space แบ็กก็จะถ่างมาข้างนอกเหมือนกันไม่มีวิธีแบบว่าปีกหุบแบ็กทางแบ็กทางปีกหุบไม่มีนะครับก็ปกติเลยนะครับ แต่ของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับโดย 5-4-1 ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นรับแดนกลางนะครับเขาก็ยังมีวิธีการ pressing อยู่นะครับแต่เขาจะ pressing ในแดนกลางโดยใช้วิธีการ เห็นไหมฮะเขาก็จะใช้หน้าเป้าอย่างเงี้ยหน้าเป้า มาเอดะนะครับที่มีความสามารถในการ pressing ดีมากนะครับในการกำหนดทิศทางในการ press สมมุติเขาเลือกแล้วที่จะ press ออกไปจากทางขวาของเขาเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะใช้ปีกซ้ายนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยขยับขึ้นมาสูงรอไว้เลยเพื่ออะไรเพื่อที่จะในกรณีถ้าหากมาเอดะนะครับหรือหน้าเป้าเนี่ยทำการ pressing ไม่สำเร็จเนี่ย ก็ทีมชาติโครเอเชียก็จะไม่สามารถพาบอลออกไปจากทางฝั่งขวาได้นะครับเห็นไหมฮะถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนตีวงล้อมนะครับเหมือนปิดประตูนะครับให้ทีมชาติโครเอเชียเล่นแค่ฝั่งซ้ายมือของโครเอเชียอย่างเดียวนะครับและพอบอลออกจากทางด้านข้างนะครับเขาจะใช้ปีกและวิงแบ็ก2ตัวเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับรออ่านจังหวะ anticipate for intercept นะครับก็คือหาจังหวะโอกาสในการตัดบอลนะครับแล้วก็ transition ได้เลยนะครับเนื่องจาก shape ในการยืนในขณะการเล่นเกมรุกของทีมชาติโครเอเชียเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับจึงทำให้การ transition ของทีมชาติญี่ปุ่นน่ะ ทำออกมาได้ดีนะครับ พอเข้าสู่แดนสุดท้ายนะครับทีมชาติโครเอเชียเนี่ยเขาเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีนะครับตอนแรกที่ใช้วิธีการร่วมเล่น เห็นไหมฮะร่วมเล่นระหว่างมิดฟิลด์ระหว่างปีกกับแบ็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เขาเปลี่ยนวิธีหลังจากที่เขารู้ว่าเปิดผู้เล่นนะครับของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยความสามารถในการป้องกันในลูกกลางอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่ากับผู้เล่นโครเอเชียของเขานะครับซึ่งเขาใช้วิธีการ crossing เข้าไปเลยครับ crossing จากพื้นที่ด้านข้างหรือ crossing ในทุกพื้นที่ที่เขาจะ cross ได้นะครับเขาจะ cross ไปเลยเพราะว่า เขาจะมีวิธีที่เขาสามารถเก็บลูกกลางอากาศแล้วก็โหม่งเข้าทำประตูได้ซึ่งลูกนี้ก็เป็นลูกที่ทำให้โครเอเชียเนี่ยสามารถตีเสมอ1-1ได้ในเกม 90 นาทีนั่นเอง เอาละครับเรามาดูในส่วนของการเล่นเกมรุกหรือว่าขณะการครอบครองบอลของทีมชาติญี่ปุ่นกันดีกว่าโดยทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็เขาก็จะมาในระบบ 3-4-3 นะครับโดย 3-4-3 ของเขาเนี่ยแดนที่ 1 และก็แดนที่ 2 นะครับ เขาจะยืนในระบบ 3 กับ 2 นะครับเขาใช้เซนเตอร์ 3 ตัวกับมิดฟิลด์2ตัวในการร่วมเล่นนะครับประมาณ 5 คนนะครับ บางที shape ก็อาจจะประมาณนี้หรืออาจจะกว้างกว่านี้นะครับเพื่อที่จะสร้างมุมระยะในการ support เพื่อที่จะเอาชนะในการ pressing ของทีมชาติโครเอเชียนะครับ และพอเข้าสู่แดนที่ 2 ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีวิงแบ็กนะครับออกมา support ผมยกตัวอย่างนะก็คือเขาจะทำอย่างเงี้ยสองข้างเลยแต่ผมยกตัวอย่างให้ฝั่งหนึ่งเขาจะมีวิงแบ็กนะครับจากทางฝั่งขวาเนี่ยอยู่อย่างนี้และฝั่งที่เขาพาบอลขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะใช้ปีกนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ half space เนี่ยขยับลงมา support จึงทำให้มี choice ในการจ่ายบอลเนี่ยสอง choice นะครับก็คือวิงแบ็กแล้วก็ปีกจากทางฝั่งนั้นนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าหาก choice เนี้ยมันใช้ไม่ได้เนี่ยหรือว่า 2 choice เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเนี่ยเขาอาจจะใช้วิธีการโยนบอลยาวให้กับวิงแบ็กอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเติมขึ้นไปสูงนะครับ พอเข้าสู่แดนที่ 2 หรือเข้าสู่แดนที่ 3 นะครับของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะใช้วิธีการโจมตีความจริงในหัวข้อของการครอบครองบอลของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่หลากหลายนะครับทั่วไปนะครับ 3-4-3 ใช้วิธีการ crossing นะครับใช้ wing back crossing หรือบางทีก็จ่ายวิ่งทะแยงนะครับให้ปีกขวาในวิ่งทะแยงหรือปีกทั้งสองข้างวิ่งทะแยงในพื้นที่ half space แล้วก็โจมตีจากพื้นที่ทางด้านข้างนะครับแต่เพิ่มเติมนะครับรูปแบบการโจมตีของทีมชาติญี่ปุ่นอย่างหนึ่งเนี่ยคือในขณะทำการโจมตีเนี่ยถ้าวิงแบ็กจากทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาไม่ยืนทางอยู่ในพื้นที่ด้านข้างนะครับเขาก็จะใช้วิงแบ็กเนี่ยขยับเข้ามาในพื้นที่ half space หรือพื้นที่ลายลึกนะครับเข้ามาพื้นที่ข้างในเลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากในกรณีที่ ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเสียการครอบครองบอลนะครับเขาก็จะทำการ transition ในพื้นที่ลายลึกและพื้นที่ half space ได้เลยนะครับและมาในส่วนสุดท้ายนะครับของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแน่นอนเขาเป็น ตัวสำคัญหรือว่าตัวหลักของแท็กติกของเขาเลยนะครับคือการเสียบอล counter pressing หรือ transition นะครับในขณะที่เขาเสียการครอบครองบอลไม่ว่าจะเป็น ขณะการรุกเป็นรับหรือรับเป็นรุกเนี่ยเขาจะมี transition มาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งทำให้รูปเกมของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้ว่าขนาดร่างกายหรือความแข็งแรงเนี่ย โครเอเชียจะเหนือกว่าเนี่ยแต่พอมีในเรื่องของ counter pressing และ transition ทำให้รูปเกมของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยดูดีกว่านะครับหรือบางทีอาจจะ เหนือกว่าด้วยนะครับหรืออาจจะสูสีกันด้วยนะครับก็ผลออกมาก็จะประมาณนี้นะครับแต่สุดท้ายนะครับก็พื้นที่แดนสุดท้ายของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็ทำออกมาได้ยังไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็บวกกับว่าพอมันยื้อไปถึง120 นาทีหรือต่อเวลาพิเศษอะ นักเตะของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็มีความฟิตมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะมีความฟิตไม่พอนะครับซึ่งพลังงานมันก็หมดตามสภาพปกติครับก็จึงทำให้การ transition ในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยอาจจะ ไม่มีประสิทธิภาพหรืออาจจะมีไม่ค่อยบ่อยมากนักนะครับแล้วก็จึงทำให้ยื้อไปจนถึงช่วง จุดโทษนะครับแล้วก็ผลแพ้ชนะก็คือโครเอเชียก็ได้เข้ารอบไปนั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับก็โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเสียงอาจจะอู้อี้หน่อยพอดีผม ไม่ค่อยสบายนะครับเป็นไข้นะครับก็ วันนี้ผมอันฟิลหัสดินสุโกกีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ดผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ดธง